หมิงเปรียบดั่งสายน้ำที่เดินทางไปทุกแห่งหน ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง เขามักจะปรากฏตัวตามท้องถนนในอาณาจักรมังกร มองดูโลกที่แปลกประหลาด พร้อมกับหาวิธีกลับไปยังมาตุภูมิของตน ประสบการณ์ในอดีตทำให้หมิงระแวงทุกคนไปหมด การต่อสู้ระหว่างราชวงศ์ในอาณาจักรมังกร ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และแม้ว่าหมิงจะมีแผนการลับเพื่อหลีกเลี่ยงและเปลี่ยนมันให้เป็นโชคดีก็ตาม แต่เขาก็ยังถูกบังคับให้เลือกที่จะเข้าร่วม หลังจากถูกองค์ชายหลี่เจิ้นจี องค์ชายรัชทายาทลำดับที่สองของอาณาจักรมังกร พาเข้ามาทำงานในวัง แต่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพหรือสถานการณ์ใด หมิงก็ยังคงเฉลียวฉลาด สงบนิ่ง และสง่างามอยู่เสมอ ภายในราชวัง หมิงได้ใช้ไหวพริบอันเฉียบแหลม คิดกลยุทธ์เพื่อเดาทิศทางของข้อพิพาทด้านการใช้อำนาจ เพื่อผลประโยชน์ขององค์ชายสอง ด้วยความเป็นผู้ติดตามที่สมบูรณ์แบบทำให้องค์ชายคิดจะแต่งตั้งเขาให้เป็นผู้ช่วยคนสำคัญ ที่จะทำให้ตนได้สืบทอดตำแหน่งฮ่องเต้ในอนาคต ซึ่งหมิงก็ได้ใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องเจรจาต่อรองสิทธิประโยชน์ของตัวเอง โดยองค์ชายจะมอบกำลังคนเพื่อช่วยหมิงในการตรวจสอบปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น รวมถึงวิธีการกลับสู่มาตุภูมิของเขาอีกด้วย